SawEsanBanthung ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาอำเภอบ้านดุงค่ะ เขาก็สิมาเบิ่งนาเกลือเนาะค่ะนาเกลือสินเธาว์ อันนี้คือวิธีเฮ็ดบ่อเกลือเนาะค่ะวิธีเฮ็ดบ่อเกลือนาเกลือค่ะ เขาเอาน้ำเพราะว่าพื้นที่มันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะค่ะพื้นดินมีความเค็มอยู่แล้ว เอาน้ำใส่ถ้าเขาบ่น้ำไปต้มมันก็สิตกสะเก็ดนะคะเป็นก้อนเกลือสินเธาว์ที่เขาไปปรุงอาหารได้ แต่ว่าถ้าเขาอยากได้เกลือที่มันมีสีขาวหรือเขาก็ต้องเอาน้ำเค็มนี่ไปต้มนะคะไปต้มบ่อเกลือ ให้มันตกผลึก มันก็สิเป็นเม็ดเกลือนะคะสีขาว นี่คือบ่อเกลือนะคะ ดินอำเภอบ้านดุงมันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ SawEsanBanthung มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงเป็นทุ่งเกลือสินเธาว์ค่ะ เป็นไฮนาเวิ้งบักใหญ่เลยค่ะ สีขาว อันนี้สีขาวๆนี่ก็คือเป็นเกลือนะคะที่เอาน้ำใส่แล้ว เพราะว่าดินเขามีความเค็มอยู่แล้ว มันก็เสียมันตกผลึกตกผลึกแล้วเขาก็เป็นมันแห้งแล้วเขาก็มากวาดเป็นกองกองเป็นกอง มันก็สิได้เกล็ดเกลือ เกลือเป็นก้อน แต่ว่าเขาถ้าอยากได้เป็นเกลือเขาก็ต้องน้ำที่มีความเค็มอยู่แล้วไปต้มนะคะไปเฮ็ดบ่อต้ม มันก็สิมีบ่อต้ม มันก็สิได้เกลือเนาะค่ะที่ใส่ประกอบอาหาร ค่ะ นี่คือนาเกลืออำเภอบ้านดุงนะคะอุดรธานีค่ะ SawEsanBanthung ค่ะ ไอ้พุ่นนะคะเอาน้ำใส่
มาสูบน้ำขึ้นมาคือน้ำบาดาล
อ๋อค่ะ
มาใส่อันหม้อกระทะใหญ่ๆมาต้มก็ใส่ไอ้แกบใส่หยัง
ตอนใส่ให้นาเฮานี่ไหมค่ะเฮ็ดจั่งใด
โอ้อันนี้เป็นกระตากแบบนี้จ้ะจะสูบน้ำขึ้นมาให้แดดเผาซื่อ้
โอ ให้แดดเผาน้ำมันระเหยขึ้นแล้ว
เลยขึ้นมาสิตกคือเป็นแบบนี้ตากมันเป็นใหญ่
อ๋อเขาจะเก็บเขาตกผลึก เออถ้าตกผลึกแล้วเขาจังสิมาต้ม
บ่ค่ะ
บ่ต้มเลย
อันนี้จะเป็นจังซี่เลยถ้าจะต้มก็คือเอาน้ำขึ้นมาใส่หม้อแล้วก็ดังไฟขึ้นจ้ะคือเราต้มมัน
อ๋อ โอ้
ไอ้กับข้าวกับน้ำนี่แหละแต่ว่ามันตกผลึก
เออๆ เอาตกผลึกอ๋อ
น้ำมันระเหยออกตกผลึกมันก็จะเป็นเม็ดแป้ง
อ๋อก็จะเป็นตัวนี้
มันสิมีแต่ฝั่งนี้ติค่ะที่เฮ็ดเนี่ยแต่ฝั่งนี้ติถ้าฝั่งนี้เพิ่นก็ปลูกอิหยังเด้
ค่ะ มีค่ะอันนี้นี่เขาปลูกมันจ้ะ ลงไปหั่นก็เป็นนาเกลือคือกัน
เออ
อยู่นั่นจะเป็นบ่อต้มค่ะ
อืม
มันบ่เค็มติฮึเวลาเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันคืออั่น
เขาก็เฮ็ดอยู่เดะนี่เขาก็ปลูกมันปลูกไม้ค่ะ
เออยังเฮ็ดได้เนาะ
อื
ปลูกต้นไม้ปลูกหยังเราก็ปลูกคือกัน
ขึ้น
เอาน้ำขึ้นมาตากกับแดดซื่อๆ แล้วซุมนี้สิเอาใส่หม้อต้ม
อ๋อ อืม
ใส่หม้อต้ม
ต้นสูง50